โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมมี ID สุดคุ้มนะครับมาขายให้นะ ตัวนี้ราคาเพียง 1,000 บาทนะครับ ก็การ์ดมี ชูชู ปีศาจโรมี่ มีบาลิแกะนะครับ เลอบัง ราชินีเพลงล็อก แล้วก็มีจีคอและไฮนะ ก็บอกเลยนะครับว่า คุ้มแน่นอนราคานี้ เพราะว่า เติมเกมเองนะครับ 1,000 ก็ ไม่มีทางได้ของขนาดนี้นะ 1,000 บาทนะครับ สุดคุ้มแน่นอน ใครงบไม่เยอะนะ พร้อมเล่นอ่ะ มาจัดตัวนี้ได้เลย นี่ของฟูๆเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูจี้กัน จี้นะก็มีถุงมือไททันโกเลมโล่นะครับ ป้ายไม่ขายโอ่งดูด หลุมดำ แม่นยำ คือจี้โคตรสวยอ่ะเลดมอนเตอร์นะ บอกเลยว่า ราคานี้ สุดๆแล้วนะครับ ก็ เอามาฝากกันนะ ใครที่หาไอดี พร้อมเล่นอยู่นะครับ สามารถติดตาม แฟนเพจได้นะ ผมจะลงบางทีผมไม่ได้ทำคลิปหรอก แต่ว่าลงขายในแฟนเพจนะ นี่เลดมอนเตอร์ ออปชั่นสวยนะครับ พร้อมเล่นเลย <coughs> มีแปลนท้องฟ้าด้วย แล้วก็โอ่งดูดมี2อัน หลุมดำนะ ป้ายไม่ขาย แป้นจรวด คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับ ของแบบ ฟูขนาดเนี้ย แต่ขาย 1,000 บาท เดี๋ยวไปดูลูกเต๋ากัน อันนี้เป็นลูกเต๋านะครับ มีเยอะนะ ใครที่สนใจซื้อนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ทัก Facebook หรือแฟนเพจเข้ามาได้เลย